กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุขมุ่งส่งเสริมและพัฒนานวัตกรรมและเทคโนโลยีด้านการแพทย์โดยล่าสุดแพทย์หญิงอัมพรเบญจพลพิทักษ์รักษาราชการแทนอธิบดีกรมการแพทย์ได้กล่าวว่าตามนโยบายสำคัญและเร่งด่วน Quick Win ของคุณหมอชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในประเด็น High Medical Technology ที่มุ่งเน้นพัฒนาต่อยอดเทคโนโลยีการดูแลรักษาผู้ป่วยโรคต่างๆซึ่งกรมการแพทย์มีภารกิจดูแลรักษาและฟื้นฟูด้านร่างกายจึงมีความห่วงใยและเห็นความสำคัญโดยเฉพาะการเจ็บป่วยจากโรคทางระบบประสาทจึงได้นำเทคโนโลยีสารสนเทศด้านการแพทย์มาปฏิรูประบบการทำงานของโรงพยาบาลและส่งเสริมการใช้บริการทางด้านการแพทย์ด้วยเทคโนโลยีขั้นสูงซึ่งหนึ่งในเทคโนโลยีที่นำมาใช้คือเครื่องหุ่นยนต์ฝึกเดินซึ่งเป็นเทคโนโลยีที่ใช้เพิ่มการทรงตัวและความมั่นคงในขณะเดินให้แก่ผู้ป่วยและผู้พิการโดยกรมการแพทย์ได้นำเครื่องหุ่นยนต์ฝึกเดินมาใช้นำร่องในสองหน่วยงานได้แก่สถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติและโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ครับ แพทย์หญิงภัทราอังสุวรรณผู้อำนวยการสถาบันสิรินธรเพื่อการฟื้นฟูสมรรถภาพทางการแพทย์แห่งชาติกล่าวว่าการฝึกเดินด้วยเครื่องหุ่นยนต์ฝึกเดินเป็นเทคโนโลยีที่ทันสมัยในการฝึกทักษะการเคลื่อนไหวเรื่องการเดินใช้ฟื้นฟูผู้ป่วยโรคหลอดเลือดสมองผู้ป่วยบาดเจ็บสันหลังผู้ป่วยเด็กสมองพิการและผู้ป่วยพาร์กินสันเป็นต้น ทางด้านแพทย์หญิงสศิธรสิริมหาราชผู้อำนวยการโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่กล่าวเพิ่มเติมว่ากรมการแพทย์โดยโรงพยาบาลประสาทเชียงใหม่ได้นำเทคโนโลยีหุ่นยนต์ฝึกเดินมาให้บริการเป็นแห่งแรกในภาคเหนือปัจจุบันมีผู้เข้ารับบริการรวมทั้งสิ้น สองพันสามร้อยเก้าสิบเอ็ด ครั้งและผู้รับบริการมีความพึงพอใจคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดทั้งนี้การฝึกเดินด้วยหุ่นยนต์ฝึกเดินร่วมกับการฝึกทางกายภาพบำบัดมีผลทำให้การทรงตัวในการยืนและการย้ายตัวของผู้ป่วยดีขึ้นครับ